เบอร์นี่ไงพ่อบือหมอพ่อบือ อันนี้ตีข้าวนวดข้าวครับ นี่ดูบรรยากาศ อยู่บนดอยบนป่า ข้าวเป็นสิ่งสำคัญ นี่แหละพ่อบือแล้วมาดอมากาลซะเนาะ เลอสิปขอเลอบอกแกกีเนาะ มุชปมานี่ไง แล้วมาดอมากาลซะเนาะ อันนี้มันมาใส่มือครับผม ลงแขกกันครับ อันนี้มาแบกข้าวทั้งวันครับ นี่เนี่ย โอ้ย ยอดบือสนุกเลยนะ
ตะโกรากะพี่
ปีเหรอเนาะ
ตะโกราเนาะ
รานี่เนาะ ดูข้าวครับ วีบือ มาชิกดอเลยครับ ฮะ
နမူ နမူ
ไปดอลูกระ
နမူ
ครับ
ว้า โถ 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 แข็งแรงมากเลย
เนี่ยเนาะ ช่วยๆ เนาะ
ไม่ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
နဂၤထံၣ်အဆီၣ်တဲာ်လဲကရိဒ်န့ၣ်
ကၠီအံၤန့ၣ်ပှၤမၤဆံးဖိ နလီၤလၢယိၤ စးပ့ၤနီၣ်ကစၢၢ်ခိၣ် ကၠီ ဖီဘုတၢ်ချံတၢ်ဂၢၢ် စ့ၢ်နီၤဘၣ်နၤ ဖီဘုတဘူၣ်မံလၢ ကၠီအံၤန့ၣ်ပှၤမၤဆံးဖိ နလီၤလၢယိၤ စးပ့ၤနီၣ်ကစၢၢ်ခိၣ် မ့ၢ်တဲန့ၣ်ကနၣ် လီၤဒူစၢ်တဂ့ၤ.
ก็คือ ไม่เนาะ
အယီၢ်ဘုထီၣ်အံၤ, မၤယီၢ်ဘုထီၣ်အံၤ, ဖီၣ်ဘုဝံၤလံ ဘၣ်ယီၢ်ထီၣ် ขนข้าว แบกข้าวครับ สีข้าวนวดข้าวเรียบร้อยแล้ว สุดไม่ได้หรอกครับ